สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ สลับออกนอกบ้านนะ ชุดนี้นะไม่ต้องห่วงนะมาไกล เดี๋ยว จะไปไหนกัน เดี๋ยวพาไปดูอีกคลิปหนึ่งแต่คลิปนี้มาคุยกันก่อนเมื่อเช้าฝนแม่งตกแป๊บเดียว พาเบี้ยวงาน <laughs> ก็ ไม่มีอะไรนะ ในเมื่อมันตกแล้วเราก็หยุดแม่งถอดชุดซักแม่งหยุด เพื่อนๆกินข้าวกันยังครับ กินด้วยกันครับ กับข้าวเพียบเลย เมื่อคืนทำงานดึกด้วยแหละหาเรื่องเบี้ยวอ่ะ เหนื่อย แต่งตัวแบบนี้น่าจะรู้นะอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูไอ้โซนโซนที่เขาขายสัตว์เลี้ยงด้วยนะ ที่มันมีพวก เต่าเต่าอะไรขายสัตว์แปลกๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดู ทีแรกจะเอาหมวยมาด้วย เขาไปสอบ ชิงทุน สิบหกโรงเรียนได้ที่หนึ่งมา
ยี่สิบหกยี่สิบหก
แล้ว วันนี้ครูก็เอาไปโรงเรียน ไปโรงเรียนคู่แข่งอ่ะ ไม่รู้ว่าไปไหม ไม่ทันได้ถาม
พูดนะคะ อย่าไอ้สาจะให้ยังยัง
เขาเลยไม่มาเหลือคนเดียว เหลือเจ็ดคนเดียว
ไอ้สาด้านนี้เลยค่ะเรียกเก็บมันยังลูก นู่นนู่นแม่หยิบไปล้างมือ
นะกับข้าวร้านนี้ตักไม่ทันนะ ตักไม่ทัน คนเยอะจริง
นี่นี่นี่ฉันดูของเมื่อกี้
อร่อยนะไม่แพง ไอเนี่ยห้าบาท มันเบลอ
อะไร อ่ะนี่ไม่ต้องดูเดียว
ไอ้นี่สิบบาทหมู
หมูสามชิ้นร้อยห้าชิ้นละสามห้า
จานนี้ห้าสิบบาท
ประมาณไอ้เนี่ยนะ
สำหรับในกรุงเทพนะ ราคาประมาณเนี้ยมื้อหนึ่ง ถือว่าประหยัดแล้ว ถ้าไปทำกินแพงกว่านี้เยอะนะมื้อมื้ออ่ะ ถ้าคนที่มีคนอยู่ที่บ้านน้อยทำกินไม่คุ้มหรอก แล้วอย่างที่ว่านะ คลิปผมมันเป็นคลิปเรียวผมไม่ตัดเนาะ ไม่ตัด คุณดูผมอะ เหมือนคุณดูเพื่อนคุณอะ ไปเที่ยวไปทำอะไรอยู่ คุณจะ ได้ความรู้สึกหนึ่งอะที่แบบ
กะเพราถุงหนึ่งแล้วนี่มัน
ช่องใหญ่ๆที่เขาตัดต่อกันเก่งๆแม่งไม่มีอะ
หนึ่งค่ะมา
นั่นคือความสดจากความเรียวอะมัน
นะที่เสื้อดำจ๋า
ไม่ตัด ลงเลย วัดเอาวัดดวงเอา
ร้อยร้อยห้าร้อยเก้าสองร้อยยี่พี่มาเย็นเสื้อดำเลยจ๋า
เออ พวกที่เข้ามาดูอ่ะ
ร้อยเก้าสองยี่
แล้วยังไม่ได้ติดตามอ่ะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ กดติดตามให้ผมหน่อยครับ ขอร้องอ่ะ ถือว่าช่วยค่านมหลาน
เอ๊ะเดี๋ยวพี่มาจัดต่อนะ
นะ เพราะตอนเนี้ย ชั่วโมงอ่ะมันเกินไปเยอะเลยเกินไปเยอะมากเลย กำหนดเขาสี่พันชั่วโมงหนึ่งผมไปไกลแล้วอ่ะประมาณหกพันอ่ะ แต่อันเนี้ยไอคนติดตามอ่ะมัน แค่ห้าร้อยต้นๆนี่เองมันขาดอยู่ สี่ร้อยกว่า เดี๋ยวฉลอง เอ สี่ อ่ะไอฉลอง พันซับอ่ะเดี๋ยวแทงให้ เอ สี่ หนึ่งใครก็ได้เดี๋ยวจับจับมาเลยคนที่กดติดตามอ่ะ จับเบอร์แจกกันไปเลยแล้วคุณคุณได้ไปแล้วคุณไม่อยากสักคุณให้เพื่อนคุณก็ได้ เพราะมันเป็นรางวัลของคุณ นะเดี๋ยวพันซับอ่ะผมสักฟรีเท่า เอ สี่ ภาพหนึ่ง <coughs> จับแจกจากคนที่กดติดตามเนี่ย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวสักพักนะเดี๋ยวผมพาไปดูพาไปดูพวกที่เขาขายสัตว์อ่ะ แล้วก็เหมือนเดิมอ่ะ พาไปดูของเก่าพวกไฟชงไฟแช็กเผื่อเจอไปสวยนะ
ห้าบาทด้วยนะลูก
เอาไว้ เพราะผมเคยเจอปีเดสันที่นี่สองตัวแล้วนะ บูลด็อกอะผมได้กลับไปแล้วราคาไม่สูงด้วย ราคาหลักร้อยนี่เองเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงขอกินข้าวพัก ครับไว้เดี๋ยวเจอกันครับเพื่อนสวัสดีครับ